สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ ก็มาติดตาม คลิปเหรียญแปลก เช่นเคย กับเหรียญชนิดสิบบาท ของรัชกาลที่เก้า ที่มีความแปลก แปลกยังไงก็ไปชมพร้อมกันนะครับ ด้านหน้า บน เส้นผม ของ รัชกาลที่เก้า จะมีเนื้อเกิน แล้วก็อีกจุดหนึ่ง เหรียญแปลกเหรียญนี้ ที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนไม่มีช่องไหนเอามาทำคลิป ช่องสมาคม ชาแนล พบเจอก็เลยต้องมาทำคลิป ให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ตามรับชมกัน อีกจุดหนึ่งของความแปลก เหรียญชนิดสิบบาท เหรียญนี้เป็นเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญเนื้อเกิน ตรงเส้นผม ก็มีเนื้อเกินอยู่หนึ่งจุด ตรงขอบเสื้อด้านล่างก็มีเนื้อเกินอยู่สองจุด แต่ที่แปลกไปกว่านั้น เนื้อเกินตรงพอสำเภาเป็นรูปสัตว์ สวยงามมาก ไม่เคยเห็นช่องไหน นำมาทำคลิปมาก่อน มีแต่ช่องสมาคม ชาแนล ช่องเดียว ที่ทำคลิปเหรียญแปลกเหรียญสิบบาทเหรียญ ลักษณะแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน เหรียญแปลกลักษณะแบบนี้ ยังไม่มีราคานิยม ยังไม่มีความนิยมยังไม่มีราคาซื้อขาย แต่นำมาทำคลิปให้ข้อมูล ให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ว่าลักษณะเหรียญแปลก อย่างนี้ก็มี เป็นรูปสัตว์ มองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนจะเหมือนเป็นหมี เหมือนเป็นหมูป่าอะไรประมาณนั้น นะครับก็แล้วแต่จะ ตั้งเอาเอง ก็นำมาให้ข้อมูลได้รับรู้ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากคลิปนี้ ชอบก็ให้กดไลค์ใช่ก็ให้กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ